สามสิบสองสามวันที่มาขายยาก่อนเอายามาให้
ที่เอาไง เออใช่
ใช่
แล้วก็มาแวะ
ประมาณยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
เออวันที่ยี่สิบเก้า
แกเขียนไว้อยู่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าไอ้นั้นมันยี่สิบเก้าสิงหาเนาะ
ยี่สิบเก้าใช่ยี่สิบเก้าสิงหา
ยี่สิบเก้าสิงหา แต่วันนี้วันที่หกกันยา
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
นี่ผมใส่ไปประมาณสิบ
โอ้โหใบ
ถ้ายี่สิบเก้าก็ ใส่ก่อนพี่มา ที่พี่มาให้รุ่นแรกใส่ประมาณที่พี่มาใส่ใส่ประมาณสามสี่วันเนาะ
ครับ ครับ
ที่ ตกแล้วประมาณใส่สิบกว่าวันเนี่ย
นี่ สิบกว่าวันนะ
สิบ
ที่ว่าใส่ม้ามืดไปเนี่ยนะ
นั่นแหละมาเหมือน
อือหือ
จะดูว่ามันจะตลอดเดือนไหม
ความเขียวอย่างเนี้ยนะ
ใช่ตอนแรกมันเขียวเขียวแบบนี้มันจะเขียวอ่อนแล้วตอนเนี้ย
ครับ
แต่ไม่มีเหลืองจะเขียวอ่อน
อืมเขียวแบบนี้เขียวมันแข็งแรงเขียวใบข้าวอะธรรมชาติไง
เขียวไปตั้งใช่ ผมก็ผมก็ไปฉีดฮอร์โมนเลยมองไม่เห็นรอยเลย
อืม
กลับละ ก็ต้องดูร่องนี่เอา
ใช้ดูร่องเอาใช่ไหม
แต่แต่กอดี แต่กอ
อืม
ดูแต่กอต้นนึงมันไปเนี่ยดูดูการสังเกตแต่ก็ เราต้องดูน้ำด้วย แต่กอดูมันแตกกอต้นหนึ่งมันไปสี่ห้าสี่หกสี่มั่ง ดู ต้นเดียวต้นเดียวไง
เนี่ยนะ ต้นเดียวเนี่ยนะ
เนี่ยต้นเดียว
โอ้โหการแตกกอดีด้วยใช่ไหม
ใช่นี่มันยะหมดแล้วนี่
โอ้โห เอ้ยรากดีนะพี่
รากดีรากก็เหมือนไอ้ตัวนั่นแหละ
ราก เหมือนตัวนั้นเลยนะ
ใช่
โอ้โห
ของของดูของป้าจีเขาบอกว้าวเขาบอกเขาไม่เคยดูดูแปลงนู้นดิ
โอ้โหครับ
ที่เหลืองเหลืองอ่ะ
ไถนามันเคยไถมันเคยไถไว้ ถ้านาไม่ไถก็ไม่เท่าไหร่
อือหือ อุ้ยการแตกกอดีจังเลยพี่
ก็ต้องกัน
แต่ของป้าจิตก็ดีใช่ไหมหายหาแต่
นี่คือวันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ
นะ
แกไปบ้าโฆษณา
ผมภูมิวีรพัฒน์
แกโทรหาแต่เช้าเลยเมื่อวานเนี้ย
ครับ
แกผมว่ายาแกมาใช้อยู่นะ
อ๋อ เอาตัวไหนอะ
ก็ก็นาแปลงนาของคุณ
ยาที่บอก
ตัวนาโนเหรอ
พี่ ยุทธภูมิที่หนองแซงสระบุรีครับนี่คือใบข้าว หลังจากที่มีการใช้ม้ามืดไปแล้วนะครับ ประมาณสัก เบ็ดเสร็จแล้วก็ตกประมาณสักสิบกว่าวันโอ้โหใบใบยาวมากเลยนะพี่นะ
นี่ต้องมาถ่ายตรงนี้คอนี่
เนาะ
เอ้ยเด็กก่อน
ต้นใส่ตรงนี้
อืมใบยาวเนาะ
แต่เหลืองๆไปหยิบใส่ตรงนี้
ใบยาวมากๆเลย
ลองทดสอบหยิบเฉพาะจุดอะไรวันนั้นหยิบใส่ไม่หมูอ่ะ ใช่ป่ะ
อือหือ
นู่น มานู่น
การแตกกอ โอ้พี่ใบเขายาวจังเลยอ่ะ
นี่แหละ
ของพี่กินอย่างนี้แหละ
ระยาว
โอ้โห ท่านผู้ชมครับนี่
เดี๋ยวไปดูป้าจิตที่เหลืองๆวันนั้นแล้วพี่ก็ไปดูวันนี้พูดข้างๆกัน
ครับ อืม
ใช้ดีอย่างไร ปรึกษาผมได้เชิญโทรเข้ามา ภูมิวีรพัฒน์รอให้คำปรึกษา ภูมิวีรพัฒน์รอให้คำปรึกษา เกษตรกรทั่วล่าทั่วฟ้าเมืองไทย
นวัตกรรมใหม่กับม้ามืด พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับวันนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัยขอแนะนำม้ามืดครับเป็นสูตรปุ๋ยนะครับที่ใช้ได้กับพืชทุกชนิดและทุกฤดูกาลครับหนึ่งกิโลต่อหนึ่งกระสอบหรือหนึ่งกิโลต่อห้าสิบกิโลกับปุ๋ยเคมีนะครับผสมผสานกันคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะครับเอาไปหว่านพ่นในแปลงนาไม่ว่าจะเป็นนาข้าวพืชไร่พืชสวนต่างๆหรือพืชตระกูลไม้ดอกต่างๆนะครับ เมื่อใช้ม้ามืดแล้วท่านจะเพิ่มผลผลิตลดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างแน่นอนครับวันนี้ผมภูมิวีรพัฒน์สัมประภัยขอแนะนำม้ามืดม้ามืดม้ามืดครับ